ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เห็ดหูหนู แต่มันคือชีสหากินได้ยากที่ KCG และ Greyhound เขาเอามาจัดเป็นชีส platter ระดับพรีเมียม ในเซตนี้จะมีชีสหลายแบบที่ไม่ได้หากินได้ทั่วไป อย่างบรีชีสที่เนื้อนุ่มละมุนกินแบบหยอดน้ำผึ้งใส่ ให้นวลมันหวานตามด้วยน้ำองุ่นขาวหวานอมเปรี้ยวมาสดชื่น ชีสผลไม้เขาก็มี ตัวนี้เป็นชีสบลูเบอร์รี่รส fruity ตัดกันกับความเค็มมันมันเข้ากันเข้ากันเขายังมีเซอร์ราโนแฮมไว้กินกับเมลอนหวานฉ่ำๆด้วย และตัวนี้ที่เป็นหนึ่งในทีเด็ดพามาจิอาโนเรจาโนราชาแห่งชีสอิตาลี บอกเลยว่าทั้ง texture ความกรุบความ funky ลึกล้ำหอมมันของชีสตัวนี้คือสุดยอด และไอชีสเห็ดหูหนูที่ว่านี้มีชื่อว่าทัตมวนของดีจากสวิตเซอร์แลนด์ที่ขายในไทยกิโลละ 3,000 กว่าบาท ความหวานความมันของมันก็คือดีมากๆเลยนะ และอยากจะบอกว่าชีส platter ระดับนี้แบงค์เทาเอาอยู่เขายังมีบลูชีสด้วยนะใครกินเปล่าๆไหวก็ไปก่อนเลย ส่วนฉันกินคู่แครกเกอร์ผลไม้แห้งและน้ำผึ้งจ้ะ
KCG เขายังมีชีสไซส์อื่นๆ ให้เลือกสรรจะสายกินคนเดียวก็ดี
หรือสายปาร์ตี้ก็คุ้มย้ำอีกทีมีเสิร์ฟที่ Greyhound นะรายละเอียดราคาและสาขาในแคปชั่นจ้า